อ่ะโอเคโอเคก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีคนเฒ่าคนแก่วัยรุ่นอเมริกาที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Once Human นะครับแล้ววันนี้ก็จะเป็นเอ่อวันสุดท้ายที่พี่จะอยู่ในเซิร์ฟ พี วี อี สามสิบ นะครับเพราะว่าพี่ก็จะย้ายไปที่ซีซั่นสองเนาะโอเคในเซิร์ฟนี้เอ่อ phase ที่หกมันเพิ่งมาเมื่อวานนะครับแต่พี่ก็ยังเก็บพวก Star Chrome อะไรยังไม่เสร็จนะครับก็เลยถือโอกาสเนาะว่าจะเก็บพวก Star Chrome อะไรให้เสร็จก่อนนะครับแล้วจะค่อยย้ายไปเซิร์ฟนู้นครับตอนนี้ Star Chrome พี่ก็มีอยู่ประมาณเอ่อ สี่หมื่นห้าพัน เนาะปลด Prime War จนหมดแล้วนะครับทั้งในระดับ Easy Hard แล้วก็ Pro Nightmare นะครับเคลียร์หมดแล้วนะครับผมเซิร์ฟก็น่าจะไม่น่าจะมีคนแล้วมั้งครับเราก็จะ ทำพิธีอำลา <laughs> เศร้าอยู่นะชื่อสมรกับสมัยนะครับผมอันนี้เป็นตัวผู้นะครับนี่ตัวเมียนะครับลุงสมรกับป้าสมัยครับ <laughs> เราก็ ขอวนดูก่อนแล้วกันนะ ไปซีซั่นใหม่พี่ก็กล่าวว่าจะ ทำบ้านให้มันเจ๋งกว่านี้เนาะโอเค ถือว่าก็เล่นมันมาได้ประมาณ เอ่อน่าจะสองเดือนได้แล้วนะครับน่าสองเดือนได้แล้วเนาะ สำหรับใครที่ติดตาม stream ก็ขอบคุณมากนะครับเพราะว่า ช่วงซีซั่นแรกที่ผ่านมานี่คือ เล่นใน stream เป็นหลักอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีการทำคลิปอะไรแต่พักหลังนี้พี่อาจจะพักเรื่อง stream มาเป็นเอ่ออัดคลิปลงในช่องนะครับผมให้ทุกคนได้ดูกันยาวๆนะครับปะ let's go เราย้ายไปเลยดีกว่า วิธีการย้ายเนาะ คือใครที่เล่นมาถึงจน phase ที่หกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ พอผ่านช่วง phase ที่ห้ามามานิบัตแล้วเนาะมันก็จะเป็น new down นะครับเราก็มา sign up นะครับ แล้วเราก็อันนี้เป็นเซิร์ฟ พี วี พี เนาะ เซิร์ฟ พี วี พี นะครับ นี่ก็เป็นซีซั่นสองเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟ พี วี อี ครับส่วน The War of Winter กับ เอ่อ Primeverse ไอสองอันนี้มันยังไม่มานะครับ Arrival soon stay tuned นะครับยังไม่มานะครับผม อาจจะมาเร็วๆนี้นะ อันนี้เราก็ ที่พี่จะไปคือเป็น พี วี อี เหมือนเดิมนะครับแต่เป็น Serve เอ็กซ์ ห้าสิบ โอเค let's go ลุยกันเลย ไปเราจะหวนกลับมาเซิร์ฟเดิมไม่ได้แล้วเราต้องย้ายไปอย่างเดียวแต่ของทุกอย่างก็จะย้ายไปนะครับถ้าเราย้ายเซิร์ฟไปเนาะก็จะมีในเรื่องของทั้ง Star Chrome ของที่เราฟาร์มไว้นะครับแต่มันการดึงเอามาใช้มันก็จะมีในเรื่องของแต้มที่จำกัดนะว่าเราจะดึงอะไรมาใช้ได้บ้างนะครับผมโอเค กลับมาแล้วครับอ๋อเปิดมานี่เลยโอเค A new scenario is open end in หกสิบสาม day นะครับแล้วก็อีกสิบห้าชั่วโมงนะจะจบในอีกหกสิบสามวันนะครับ โอเค season detail อ่ะตอนนี้อยู่ใน phase ที่หนึ่งเนาะอยู่ใน phase ที่หนึ่งนะ season goal อ่าโอเค เราต้องมาเก็บพวก season goal นี่นะครับโอเค Y มีอะไรหรือเปล่าโอ้เราลงตรงนี้ได้เลยหรือลงตรงแท่นเลยก็ได้นะเราจะได้เปิดเสาไว้เลยนะครับผม โอ้ โอเค
Now that we've made it, let's set up a territory.
แบบว่า complete ไปเลยกัน โอเค อ่ะ โอเค เปิดแท่นเสาอะไรแบบปกติเนาะ อ่า มีคนอยู่นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็มาที่ อ๋อ เราอยู่ world หนึ่งนะครับ เราอยู่ world หนึ่งเนาะ เราต้องไปหา เอ่อ ที่ลงหลักปักฐานเนาะ เหมือนเดิมเลยนะครับ เฮ้ย ขอติดรถไปด้วย โอเค เดี๋ยวขอดูของกันแล้วกันนะ อ่า นี่มันมีการ season settlement นะครับ Star Chrome อ่า สี่หมื่นห้าพัน ทิสไทกลินยี่สิบ Energy Link ห้าแสน Energy Link นี่ตามมาด้วยเหรอ แล้วก็เงินมิสโกะเนาะ โอเค อันนี้ของที่ติดตัวเรามาเนาะ อันนี้ติดมาเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะ อ่า นี่ไง โอเค โอ้ เพียบเลยนะครับ เยอะมากเนาะ โว้ เยอะจริงๆ ถ้าเราจะ transfer อะไรนี่เราต้อง อ่า อ๋อ นี่ไงครับ มัน มันมีแต้มอยู่เนาะ นี่ไง มีแต้ม สองหมื่น แต้มนะครับ ว่าการที่เราจะดึงอะไรมาใช้เนาะ อ่ะ ถ้าเราจะเอา สมมุติเราจะเอา เอ่อ รูบิก อะ รูบิก รูบิกนี่ โอ้โห สี่พันห้าร้อย เลยเหรอ สี่พันห้าร้อย แต้ม ชุดเรานี่ เราดึงมาได้นะ ถ้าดึงไปหมดนี่ หมดไหม ไม่หมดนะครับ ได้แค่สี่ชุดเนาะ อ่า เนี่ยแหละที่สำคัญนะครับ ไอ้พวกนี้เนาะ ตัวขุดนี่ต้องใช้เลยนะครับ คิดว่าต้อง ต้อง ต้อง ต้องใช้แบบสำคัญมากๆนะครับ อันนี้แปดร้อยแต้มนะ พี่จะดึงมันมาก่อนเนาะ พวกตัวขุด พวกสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยครับ เอามาแค่นี้ก่อนนะครับ มาแค่นี้ก่อน โอเค ย้ายเข้ามา เรียบร้อย โอเค แค่นี้พวกสัตว์เลี้ยงก็อยู่ในนี้แล้ว อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการย้ายของนะครับ จากเซิร์ฟเก่ามาเซิร์ฟใหม่เนาะ เดี๋ยวเราขอกินอาหารก่อนนะ เพราะว่ามันหิวไวมากครับ ที่นี่เนาะ กินไปก่อนเลยครับ การเผาผลาญพลังงานนี่คือจะเป็นเท่าหนึ่งจาก เอ่อ เซิร์ฟ เซิร์ฟเดิมเลยนะครับผม ตั้ง ไปก่อนตั้งไปก่อน
Nice work. I've managed to unlock some memetics from Etsuko.
ตั้งไปก่อน ตั้งไปก่อน ที่เราต้องอัพ skill คืออัพไอ้นี่มาก่อนเลยครับ แล้วก็เครื่องย่อยครับสำคัญ มาก
Even with memetics, you
ต่อไปก็ เอ่อ เอานี่มาลงนะ ตาม quest ไปเนาะ โอเค วางไว้ก่อนนะครับ
use the furnace to refine raw materials.
charcoal ต้องทำ charcoal ก่อนอีก เอาไปเลื่อยไม้ก่อนนะครับ ไม้ใช้เยอะมากครับตอนนี้ โอเค ใช้เยอะมากครับเตาหลอมในช่วงต้นนะครับ จริงๆถ้าแนะนำก็ อยากให้เอาพวกของใช้มาเยอะๆนะครับ ของที่ใช้ต้นเกมเนาะเราต้องรีบนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะ copper มาอีกครับ เดี๋ยวจะเริ่มหิวอีกแล้วนะ เราใช้ขวานนี้เป็นหลักนะครับ ในการ หาพวก ore ไอ้เจ้ากวางทำไมยืนนิ่งเลยล่ะ โอเคไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าบางคนรีบก็ดึงของมาใช้ได้เลยนะครับ <laughs> ถ้าไม่ได้ห่วงแต้มอะไรมากเนาะ แต่ของพี่นี่พี่อยากแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใช้ทรัพยากรเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้เราเริ่มหิวน้ำแล้วเนาะ แล้วก็ทำอาหารไว้นะครับ น้ำดื่ม เอ่อ พวก อ่า เอานี้มาทำไว้ด้วยครับ skill เนื้อสัตว์นี่ยังไม่มีนะครับ ต้องเก็บไปนะครับ มีน้ำกินด้วยครับผม ดื่มน้ำมาเยอะครับ เซิร์ฟนี้ครับ หิวไวครับ หิวไวมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ การเริ่มต้นซีซั่นสองของพี่นะครับ โอเค สำหรับใครที่มาใหม่ก็เล่นตามมันได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผม